ดวงตะวันที่ทอส่องแสงเปรียบดังแรงพลังยิ่งใหญ่ จะจับมือกันจะก้าวไปสู่ชัยชนะ ถนนเส้นนี้คือหนทางที่เรา จะก้าวเดิน จะประกาศให้โลกรู้ให้ดินสถานฟ้าสะเทือน พร่ำเตือนใจเราเอาไว้ เราคือเลือด WCI สู้ไป รวมพลังของเราเป็นหนึ่งเดียว ทุกครั้งที่ทำดีที่สุดทุกครั้งที่ทำสุดชีวิตทุกครั้งที่ทำดีที่สุดทุกครั้งที่ทำสุดหัวใจ พวกเราคือ World Class WCI World Class สร้างสรรค์ด้วยหัวใจ World Class เราทำงานกว้างไกล World Class สู่จุดหมายอันยิ่งใหญ่ เราจะไปด้วยกัน
คอร์สนี้ก็เป็นคอร์ส The Power of WCI นะคะ ก็คอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์สสำหรับผู้นำที่ทำธุรกิจกับเรามาแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ คนเราเนี่ยค่ะในการดำเนินธุรกิจเนี่ยมันมักจะพบเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ นานาเนี่ยวันเนี้ย มางานแคมป์คราวนี้ค่ะก็คือมาปลดปล่อยพลังทางด้านความคิดนะคะแล้วก็ทุกสิ่งอย่างที่มันอยู่ในใจที่เป็นปมเนี่ย เราเอาออกมาดูกันขุดคุ้ยออกมาดูว่ามันปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรในการก้าวเนี่ยค่ะในการที่เขาจะก้าวต่อไป ในการที่เขาจะประสบความสำเร็จที่ WCI ที่นี่นะคะกิจกรรมสำหรับคอร์สนี้นะคะเราก็จะมี outdoor นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะคะก็จะเน้นในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเวิร์คค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาที่นี่นะคะก็จะรู้จักการทำงานเป็นทีมมากขึ้นนะคะการทำเครือข่ายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นทีมเสมอนะคะก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสำเร็จกันยกทีมคาดว่านะคะหลังจากที่จบงานแคมป์สัมมนาครั้งนี้นะคะดิฉันเองก็เชื่อว่าจะมีผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับสูงขึ้นไปเนี่ย มากกว่า100รหัสในเดือนหน้านี้ค่ะ
ผู้นำหลายท่าน ได้พาสมาชิกดาวไลน์องค์กร ที่เป็นผู้นำ มาท่านละหลายๆคน ต่างยกนิ้วให้ว่าใช่เลย ทีมงานเขาโอเคเลยขณะที่ยังลังเล วันนี้ ปัญหาเหล่านั้น ที่ยังคลางแคลงใจ ไม่มีแล้ว พร้อมลุยพร้อมเดินหน้า แล้วรู้ว่าสิ่งนี้สิ่งที่ต้องทำคืออะไร แล้วต้องทำทันทีก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จ ตามที่คาด เร็วกว่ากำหนด ทุกๆท่าน สวัสดีครับ
World Class เราพังงาดกว้างไกล World Class สู่จุดหมายอันยิ่งใหญ่ พวกเราคือ World Class WCI World Class สร้างสรรค์ด้วยหัวใจ World Class เราพังงาดกว้างไกล World Class สู่จุดหมาย
วันนี้เรามาทำแคมป์กันที่ศูนย์ training นะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่นี่นะครับ สิ่งที่เรา เชื่อว่าจะต้องได้จากการเข้าแคมป์กันครั้งนี้ก็คือการมาหลอมรวมพลังกันทั้งพลังความคิดพลังจิตใจ แล้วก็มาหลอมรวมอุดมการณ์เดียวกัน แน่นอนครับความรู้ความสามารถเราสอนกันที่กรุงเทพได้ แต่เมื่อจะต้องมาผนึกพลังกันในเชิงของจิตใจและจิตวิญญาณ เราต้องมาที่นี่ และผลการสัมมนาเป็นที่น่าพอใจครับเพราะดูแล้วพลังที่เกิดขึ้นมันเป็นร้อยเท่าพันทวีจากที่เราเคยคิดไว้ต้องได้ผลครับ
สวัสดีครับ ผมชลสิทธิ์สิทธิชัยนะครับ General Manager นะครับบริษัท World Class Innovation จำกัดนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่บริษัทของเรานะครับมาแคมป์ที่ชื่อว่า The Power of WCI นะครับซึ่งเป็นระบบนะครับในการช่วยให้หุ้นส่วนสมาชิกของเราเนี่ยครับสามารถย่นย่อระยะเวลาในการประสบความสำเร็จได้นะครับ วันนี้เรานะครับก็พาหุ้นส่วนสมาชิกที่เป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Diamond Star ขึ้นไปนะครับคอร์สนี้หรือแคมป์นี้นะครับก็จะพัฒนานะครับ skill หรือทักษะต่างๆของหุ้นส่วนของเราทำให้หุ้นส่วนของเรานั้นเป็นผู้นำอย่างมีคุณค่าหรือทรงคุณค่านะครับและส่งต่อความเป็นผู้นำอย่างเป็นมืออาชีพนะครับถ้าวันนี้หลาย ๆ ท่านที่ชมอยู่นะครับอยากจะประสบความสำเร็จ หรือกำลังคิดว่าอยากจะทำธุรกิจแต่ไม่มีเงินลงทุนนะครับไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์วันนี้บริษัท World Class Innovation นะครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่จะทำให้ท่านสามารถสร้างคุณภาพชีวิตทั้งรายได้และก็คุณภาพของสังคมได้เป็นอย่างดีนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือครับต่างๆ ที่จะคอยพัฒนาบุคลากรให้กับทุกๆ คนที่เข้ามานะครับที่แสวงหานะครับความก้าวหน้าและความสำเร็จนะครับวันนี้ World Class Innovation นะครับขอเป็นเครื่องมือนะครับนำพาทุกคนนะครับก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จนะครับถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จ อยากจะเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิต แนะนำว่าให้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจ World Class Innovation และพบกันอีกครั้งหนึ่งในแคมป์หน้าความสำเร็จจะอยู่กับคุณ แล้วเจอกันครับ
ก็วันนี้ก็มาเข้าแคมป์เขาเรียกว่างานแคมป์นะครับของเรา ก็มีความ รู้สึกว่าดีใจครับดีใจมากที่เราได้ มาเจอผู้คนมาเจอทีมงาน ไม่ว่าจะเป็น sideline นะครับมาเจอทีมงานทั้ง upline ทั้งผู้บริหาร แล้วก็ทีมงานของบริษัทนะครับ ที่เราอยากมากันอยู่แล้วครับ อยากเข้าแคมป์กันแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราได้ในวันนี้นะครับหนึ่ง ความกล้าความฝัน นะครับและความสนุกสนานเป้าหมายครั้งต่อไปก็ทุกคนก็ โอ้ยมันต้องเป็นพันล้านนะครับสำหรับตัวผมนะครับ จากล้านนานะครับ3 ปีข้างหน้าที่ผมได้เขียนไว้ เมื่อกี้นะครับ3 ปีข้างหน้าเนี่ยระดับเศรษฐีพันล้านครับ ล้านนาสู้สู้
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนาวากาเด็กหญิงสิริขันทองอุ่นใจนะคะ จากการได้มาเข้าแคมป์ในวันที่ 23 24 2 วันกับ 1 คืน สิ่งที่เราได้มาคือความเชื่อมั่นศรัทธา แล้วก็ที่ประธานให้โอวาทในครั้งนี้ ซึ่งเป็นท่านมีเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ และยิ่งใหญ่มาก โดยเฉพาะท่านรองมีแนวคิดแล้วก็ให้วิธีการทำงานที่จะ ช่วยให้ผู้นำหรือว่าผู้ร่วมหุ้นธุรกิจให้ทำงานขึ้นแล้วก็ ชัดเจนมาก เรามีพลังและจะทุ่มเททำทั้งกำลังกายกำลังใจเต็มที่ในงานนี้ เราได้อะไรไหมเราถามว่าไฟในตัวเรา แล้วพลังที่ได้ในวันนี้ ซึ่งมันแตกต่างจากที่ผ่านมาว่า เมื่อท่านให้ขนาดนี้แล้วทำไมเราไม่ทำ นั้นเราอย่าเสียโอกาสนั้นคว้าโอกาสนี้ด้วยจิตวิญญาณศรัทธาเราแน่วแน่ที่จะทำเราเชื่อทั้งตัวหัวใจวิญญาณที่เราได้วันนี้เราจะทำไปแล้วจะมีเป้าหมายก็คือ3 เดือนขึ้นคราวแน่นอน
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมและทีมงานได้มีโอกาสมาอบรม The Power of WCI 2 วัน 1 คืน ทีมงานของผมทุกคนรู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาอบรมในหลักสูตรครั้งนี้สิ่งที่พวกเราได้รับ ก็คือได้ความรู้ได้ความสามัคคี ในเรื่องของการทำงานแน่นอนที่สุดครับความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายไม่มีใครที่ไม่อยากได้แต่ไม่รู้ว่าจะมีช่องทางไหน ไม่มีแสงสว่างที่จะส่องให้เรานั้นเดินทางไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้ แต่ท่านเชื่อไหมครับหลังจากที่ผมและทีมงาน ฟอร์มูล่าวัน เข้ามาอบรมในหลักสูตรครั้งนี้ทุกคนมองเห็นแสงสว่างมีเข็มทิศที่จะเดินไปสู่เป้าหมายเพื่อพิชิตความสำเร็จให้จงได้ดังนั้นผมอยากจะฝากเพื่อนผู้นำและเพื่อนสมาชิกของเราที่จะอบรมรุ่นต่อๆไป เชิญชวนเลยครับถ้าวันนี้ท่านเรียกร้องความสำเร็จท่านจะได้ความสำเร็จ จากผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ จะนำแสงสว่างมาให้กับตัวท่านและทีมงานของท่านผมฟันธงเลยครับว่าคนที่เข้าหลักสูตรนี้สำเร็จทุกคนครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ